สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับรายการกินกับ
พ่อ
วันนี้ร้านที่เราจะไปนะครับ ถือว่ามันเป็น ร้านที่อาจจะบางคนอาจจะบอกว่าหายากสักนิดหนึ่ง แต่รับรองนะครับว่ารสชาติเนี่ย เด็ดไม่แพ้ใคร
อืม
เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน มิว ร้านที่เราจะไปกินกันวันนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยดีกว่าว่า
ครับ
มันชื่อร้าน ครัวบ้านไทร
คือร้านอะไรอะครับ
มันเป็นร้าน ค่อนข้างจะเป็นของ คน อาหารทางภาคใต้นิดนึงรสจัด
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้มีแค่อาหารรสทางใต้อย่างเดียวเขาก็มีหลายอย่าง และร้านเนี่ยเปิดมานานมากกว่า30น่าจะ30ปีได้แล้วนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าผมมากินตั้งแต่ป๊าป๊าเนี่ยมากินตั้งแต่ยังเด็ก
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมากินอยู่ แต่ร้านเนี่ย มันจะอยู่ ไกลสักนิดนึง
ครับ
ถ้าคนที่อยู่ในเมือง นะครับแต่ถ้าลองขับมาได้นะครับมาลองมากินได้ก็ลองมาร้านเขาจะอยู่แถวพุทธมณฑลสาย2นะครับ หายากนิดนึง แต่เดี๋ยวถ้าปักหมุดไป location มาเนี่ยรับรองว่าเจอแน่นอน
ใช่
ร้านนี้อร่อยเด็ด ผม
รับหลอก
จีนโก้ที่ไม่ใช่โจก้องการันตี มาเดี๋ยวเรารีบขับรถ เดินทางไปกัน ขณะนี้นะครับ เราอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะครับซึ่งเป็นขาออกจะมุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐม ร้านเนี่ย เขาจะอยู่ตรงถนน ตัดเข้าไปทางแยกพุทธมณฑล สาย2นี่เห็นป้ายไหมครับนี่ป้ายด้านหน้า นี่ ถนนพุทธมณฑลสาย2แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
รอแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเลี้ยวซ้าย
แล้วพอเราเข้ามาถนน พุทธมณฑลสาย2เนี่ยเข้ามาสักประมาณ800 เมตรนี่นะครับ จะมีป้ายกลับรถอยู่ข้างหน้า
แล้วก็จะเจอรถคันเขียวๆอยู่ด้านซ้ายนะครับ
ไม่เกี่ยว
<laughs>
นี่เห็นไหมครับป้ายกลับรถเขียนว่าอีก100 เมตร
แล้วก็
เห็นไหม
กลับรถเลยนะครับ
หาไม
กลับรถตาม่รถเขียวเลยนะครับ
ยากกลับรถไปเลย
กลับรถตามแท็กซี่เลย ใครอยากมาตามมาเลยนะครับ
นี่เห็นไหมครับแล้วกลับรถมุ่งหน้า มาทางนี้ ป้ายเขาจะบอกว่าอะไร ถนนบรมราชชนนีตรงไป สาย2ตรงไปนครชัยศรีนี่ เราจับ ทางมาที่ป้ายนครชัยศรีนะครับ
นี่นะครับขนาดแท็กซี่
เลยมานิดนึง
ยังไปกินเลยครับ
ช่วงนี้เห็นไหมต้องสังเกตดีๆ สังเกตดีทางเข้าเพราะว่ามันจะสับสนนิดนึง
ครับ
นี่ มันจะมีป้ายที่เขาเขียนว่า ไม่ใช่สุวรรณภูมิป้ายหน้าที่เขาเขียนว่า ศาลาธรรมศพ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้คนจะชอบหลงกันเราให้จับป้ายเห็นว่า นครปฐม
แล้วก็เลี้ยว
พอเห็นป้ายนครปฐมปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้าย นะครับ เลี้ยวซ้ายเสร็จ นี่ ซอยแรกเจอเลย
แล้วก็เลี้ยว
ครัวบ้านไทร
แล้วเราก็จะเจอรถตู้อันนี้นะครับ
ถนนพุทธมณฑล2ซอย27 หาไม่ยากแล้วถ้าอย่างนี้
โอ้
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจอดรถก่อนนะที่จอดรถก่อน
ที่จอดรถจะจอดตรงหน้าร้านก็ได้นะครับหรือจะจอดทางด้านซ้ายก็ได้เป็นที่จอดรถ
ได้
หรือถ้าหน้าร้านว่างก็ไปจอดหน้าร้านได้นะครับแต่อันนี้ไม่ว่าง
ถึงร้านแล้วนะครับนี่
มาครับเดี๋ยวเดินข้ามถนนเลยนะครับมันอยู่คนละฝั่ง
ถึงบรรยากาศที่ร้านแล้วเห็นไหมครับ นี่ร้านลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
มีทั้งห้องแอร์นะครับมีห้องร้อนด้วย
โอเคเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะก่อนนี่นะครับคือเมนูอาหารที่ร้านนะครับเมนูแนะนำก็จะมีขาหมูทอดมีอะไรต่างๆก็มี นะครับนี่ปลาคังลวกหากินยากนะครับปลาคังลวกนี่หายาก มากมายดูราคากันไป นะครับผมนี่ ข้าวผัดปูลาบเป็ดนั่นนี่โน่น อาหารเมนูแนะนำเขาอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกอะว่าเป็น ขาหมูทอดอะไรอย่างเงี้ย ปลาคังลวก อันเนี้ยเด็ดมาแล้วต้องกินไม่กินไม่ได้ แต่เนื่องจากวันเนี้ย เรากิน ข้าวมามากพอสมควรแล้วเราเลยตัด ขาหมูทอดออกไป
ว่ามันเยอะมาก
ใช่มันอิ่มนะเริ่มอ้วนแล้วเราไม่ไหว
อิ่ม ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูวันเนี้ยที่เราสั่งมา หน้าตาจะเป็นอะไรมีอะไรบ้าง นี่อาหารจานแรกของเรามาแล้วนะครับ ลาบวุ้นเส้น หน้าตาน่ากินทีเดียวเลยนะครับเนี่ย แล้วจานต่อไปอันนี้ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง แหม มันน่ากินจริงๆจานต่อมา recommend ของที่นี่ ปลาคังลวกจิ้ม ดูเนื้อซะก่อน โอ้โห ต่อด้วยนี่เลยขาดไม่ได้ เนื้อย่าง
โอ้โหน่ากินมากเลยครับ
มันน่ากินน่ากินไหม
น่ากินมากเลยครับ
และนี่ ไปที่ไหนสั่งทุกที่ ไก่ทอด จนหน้าผมจะเป็นไก่ทอดแล้วครับเนี่ยไม่เบื่อ
ไม่เบื่อครับ
นี่ ดูเนื้อย่างของเรา โหมันติดมันนิดๆจิ้มน้ำจิ้ม อื้อหือ ต้องบอกเลยนะครับว่า เนื้อที่เนี่ย แม้จะเป็นเนื้อไทยก็ตาม แต่ผมว่าเขาทำมาได้ค่อนข้างนุ่ม
มาครับเดี๋ยวผมจะลองชิมไก่ทอดนะครับ <laughs> ร้อนสิครับ
ไหวไหม เป็นไง
ก็
อร่อยนะ มีไก่ทอดร้านไหนที่ไม่อร่อยบ้างเนี่ย
ไม่เหม็น
นี่ลองกินนี่ดูด้วย มันเหมือนถั่วแต่มันเป็นเม็ดมะม่วง บอกก่อนนะว่าห้ามขออีกคำ เป็นไง ยักหน้าหมายความว่าไง
ใช้ได้
ใช้ได้เลย อ่ะแล้วนี่ ขาดไม่ได้มาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้ง เนื้อปลาคังลวกจิ้ม ใส่กับ
ตอนนี้นะครับไก่ทอดยังไม่ขาด เหนียวมากครับใครมาครับ
หน้าตาอาหารหลายๆอย่าง ขอเวลา กินสักครู่นะครับ เรียบร้อยอร่อยแน่นอน อันนี้อะไรครับเนี่ย
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกอะไรปลาหมึกทอดกระเทียม
ครับ
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยครับ ไม่เหนียวมาก
เหรอ กลมกล่อมไหม โอ้โห ซัดเข้าไป
อร่อยมากเลยครับ
ฮะ
อร่อยมากครับ เดี๋ยวผมจะมาดูปลาหมึกรอบนึงเผื่อเมื่อกี้รสชาติมันเสียแบบ อร่อยเชื่อผม ลองอีกครั้งหนึ่งนะ
อร่อยจริงเหรอวะ ไหนขอลองบ้าง
รสชาติเหมือนของแบบ ใกล้เคียงกับราดน้ำ
อืม นุ่มครับ ไม่เหนียวไม่คาวถือว่าใช้ได้ ครับ เราก็กินเรียบร้อยกันแล้วนะครับผม ก็จบอีกหนึ่งร้าน กับกินอยู่กับ พ่อ เดี๋ยวคราวหน้าร้านไหนเราจะไปร้านไหนกันไหม ไว้เจอกันคราวหน้า
ครับ
อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ให้คนอื่นเยอะๆนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย